สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนาการ กับเปิดดวงการเมืองกับ INNNews ครับ ผมจะนำความรู้ที่ว่าได้รับการถ่ายทอดจากตำราโบราณ เกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตแบบจีนในชะตาชีวิตแบบจีนเนี่ยเกี่ยวกับระบบ 5 ธาตุไม้ไฟดินทองน้ำเกื้อหนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน มันก็ทำให้ดวงชะตานั้นดี แต่เมื่อไหร่ดวงชะตานั้นถูกทำร้าย ถูกควบคุมก็จะส่งผลที่เลวร้ายหรือเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นครับ วันนี้ INNNews มอบดวงชะตาของคุณต่อศักดิ์ให้ผมจริงๆแล้วจะเป็นการเมืองหรือเปล่า มันเป็นระบบราชการนะ เอาละเกิดวันที่ 27 มกราคม 2507 ผมไม่ทราบเวลานะครับ คนนี้เป็นคนเกิดปีกระต่าย เดือนวัว วันหมู และเป็นต้นไม้ครับ ต้นไม้มี2ประเภท ต้นไม้ใหญ่กับต้นไม้เล็ก คุณต่อศักดิ์นั้นบิ๊กต่อเนี่ยครับ เขาเป็นต้นไม้เล็ก ต้นไม้เล็กไม่ใช่ไม่มีอำนาจ เป็นต้นไม้ที่เป็นไม้เลื้อย ฉะนั้นคนที่เป็นไม้เลื้อยนะครับ ถ้าได้ support คนเลื้อยเกาะตามกิ่งก้านของต้นไม้ใหญ่จะเจริญรุ่งเรือง ผมเจอมามากสำหรับคนต้นไม้เล็กนะครับ อยู่กับคนต้นไม้ใหญ่ร่ำรวยเหมือนกัน แต่ถ้าถูกผลักมาให้ใหญ่อันเดียว รับลมใหญ่ไม่ไหวอันนี้มันก็จะตรงนะครับ เพราะว่าพอมารับลมใหญ่เป็นถึงผบ.ตร.เนี่ยโงนเยนเลยครับ อันนี้อันดับแรก เรามาดูเกิดปีกระต่าย ตัวกระต่ายนั้นมีความเป็นกันเองกับเพื่อนฝูงทุกๆคน ฉะนั้นเวลาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะสามารถว่าคุยกับบิ๊กต่อแล้วคุยและสบายใจ เป็นคนที่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีหน้าไม่มีหลังราบรื่นสบายมาก นั่นเพราะปีเกิดเป็นกระต่าย มาดูเดือนเกิด เดือนเกิดนั้นสำคัญนะครับ เป็นเดือนวัว เป็นเดือนธาตุดิน ให้คุณมโนภาพว่าคนนี้เป็นต้นไม้แล้วมาหล่นอยู่ในฤดูดินเต็มไปหมด แปลว่ามีปุ๋ยงามครับ ไปตกที่ไหนก็มีปุ๋ยงาม ดินดีต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำ วันเกิดเขาเป็นคนวันหมู หมูนั้นธาตุน้ำหมูก็เป็นน้ำมารดต้นไม้อีกในดวงชะตานี้ผมรู้แค่ปีเดือนวันขาดเวลานิดหนึ่งแต่ว่าผมจะบอกว่าดวงต้นไม้ต้นนี้ต้องการธาตุไฟครับให้เรานึกถึงหญ้านะครับที่มีน้ำเลี้ยงอุดมสมบูรณ์มีปุ๋ยกินอย่างดีถ้าเจอแดดแล้วจะเปล่งปลั่งทันทีไม้ไม่มีไฟบิ๊กต่อจะไม่ใช่เป็นคนที่ชอบพูดชอบโชว์ชอบอวดชอบอะไรเป็นคนที่นิ่งๆสงบเสงี่ยมใช้ความรู้ดำเนินชีวิตไปแบบสบายๆแต่ในขณะเดียวกันเขามีดินในเดือนเกิดที่ดีดินนั้นเป็นดินที่สวยงามเขาเรียกว่าเพียงใช้นั้นอยู่ในตำแหน่งเดือนแสดงว่าทำงานที่ไหนจะเป็นคนแต่งเนื้อแต่งตัวดูดีดูสวยดูโดดเด่นทุกอันที่ติดเนี่ยจะมีคุณค่าหมดนี่คืออุปนิสัยของดวงชะตานี้นะตั้งแต่37เป็นต้นมา20 ปีถนนชีวิตเจอธาตุทองทองจะมาแต่งให้ต้นไม้นั้นดูหรูดูดีบางคนว่าต้นไม้เนี่ยกลัวทองแต่ไม่ใช่ครับต้นไม้ใบหญ้าถ้าไม่ถูกตกแต่งด้วยมีดมันจะไม่สง่างามเพราะนั้น37จนกระทั่งถึง57โดดเด่นสง่างามแต่หลังจาก57เป็นต้นไปถนนชีวิตเข้าสู่ดินมีดินมาเพิ่มครับมีปุ๋ยมาเพิ่มแสดงว่ามีเงินเข้ามาครับ57 58 59 64 ปีนี้บิ๊กต่อมีเงินเข้าเยอะแล้วเข้ารวยแล้วไม่ได้บอกมาเจอปีนี้ครับปีนี้เป็นปีมังกรไม้แล้วไม้เป็นต้นใหญ่ต้นใหญ่เข้ามากินปุ๋ยด้วยครับต้นใหญ่จะมาเบียดขอเอาปุ๋ยด้วยได้หรือไม่ได้คุณดูเอาเองแล้วกันว่าได้หรือไม่ได้แปลว่าต้นใหญ่นะถือว่าอันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับอำนาจอะไรที่ใหญ่ที่จำเป็นบิ๊กต่อนี้ต้องไปพึ่งเขานะแต่เขากลับมาว่าขอแบ่งปันปุ๋ยนี้ให้เรากินบ้างคุณจะได้ไหมนี่คือโจทย์ในตอนนี้แล้วเรามาดูครับปีนี้มังกรเจอกับกระต่ายมันไห่กันฮะไห่คือนั่งท่ามกลางพวกอิจฉาตาร้อนแล้วมังกรกับวัวมันผัวกันครับผัวคืออะไรครับผัวคือว่าแกล้งทำเรื่องให้มันวุ่นวายเกี่ยวกับชีวิตสองตัวเนี่ยทั้งตำแหน่งก็คลอนทั้งอะไรแต่ถ้าเรามองไปดูครับแค่นั้นแหละครับพอเข้าสู่เดือนตุลาเขาก็จะปลดเกษียณแล้วแค่วุ่นวายไปอย่างนั้นนะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรบิ๊กต่อได้เลยครับออกมาแฉก็แฉเถอะเพราะต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นที่มีพลังมีไม้เขียวๆอยู่เป็นเพื่อนด้วยฉะนั้นเราดูภายนอกว่าโดนแต่ในภายในจริงๆยังไปได้ดีอยู่ครับผมคิดว่าบิ๊กต่อจะลงจากตำแหน่งผบ.ตร.
อย่างสวยงามและปลอดภัย นี่คือโป้ยหยี่ซีเถียวที่เราดูแค่3ขา ความแม่นยำอาจจะไม่ 100% แต่ผมมั่นใจว่าผมทายไม่ผิด โชคดีและขอบคุณ INN News ที่ให้ผมได้มาถ่ายทอดดวงชะตาของบิ๊กต่อครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ